ภายใต้ภาพลักษณ์ผู้หญิงใสๆ แสนอ่อนหวาน แต่ตัวละครผู้หญิงดิสนีย์บางส่วน ก็ยังมีตัวละครผู้หญิงที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ความเซ็กซี่ ความแซ่บ มี sex appeal จัดๆ เห็นแล้วอาจจะแข็ง อาจจะเยิ้ม จนอาจจะเหนียวตัวก็ได้ และโดยจากคลิปที่ผมจัดอันดับตัวละครผู้ชายไป ก็มีคนมาเม้นแบบนี้ ผมก็เลยถือว่านั่นคือคำท้าที่อยากให้ผมจัดอันดับตัวละครผู้หญิงดิสนีย์บ้าง ดังนั้นในคลิปนี้ก็มาจัดอันดับกันครับว่าตัวละครผู้หญิงของดิสนีย์ตัวไหนที่มีความเซ็กซี่ที่สุด คำเตือนคอนเทนต์นี้อาจจะมีคำติดเรทบ้างนะครับ จึงไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีอารมณ์ขันกับเรื่องทะลึ่งทะลึ่งนะ อันดับที่ สิบสี่ Rapunzel จาก Tangled เจ้าหญิงผมยาวที่ถูกจับไปขังไว้บนหอคอยตั้งแต่เด็ก เพราะมีแม่เลี้ยงใจร้ายต้องการใช้พลังผมวิเศษของเธอ มีบางอย่างที่ตัวละครนี้ทำให้รู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครที่มีความเซ็กซี่สำหรับผมมากๆ ถ้าพูดถึงนิสัยหลักๆของตัวละครนี้ก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงที่หัวกบฏ มีความอยากรู้อยากเห็น มีความซุ่มซ่าม มีอารมณ์ขัน คุณสมบัติเหล่านี้อาจจะเหมาะแก่การจัดอันดับผู้หญิงใสๆมากกว่าใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมมองแล้วรู้สึกเซ็กซี่ในตัวเธอก็คือ ใบหน้าของเธอ การออกแบบใบหน้าของเธอดวงตาที่กลมโตขนตาที่แบบยาวมากๆและหนาสุดๆ สำหรับผมแล้วมาดูน่าหลงใหลยังไงไม่รู้ และชุดเธอที่โชว์ร่องอกเล็กๆ ยังส่งผลให้เธอมีความเซ็กซี่นิดๆ ที่ผสมร่วมกับความน่ารักจากใบหน้าของเธอ เธอจึงถือว่าเป็นตัวละครที่ก็ยังแอบมีความเซ็กซี่อยู่บ้างนะครับ
Who are you? And how did you find me?
อันดับที่ สิบสาม เจนพอตเตอร์ จากทาร์ซาน สาววิกตอเรียของอังกฤษ เธอเดินทางมาที่แอฟริกา เพื่อทำการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ป่า จนทำให้เธอได้พบรักกับหนุ่มชาวป่าอย่างทาร์ซาน ผู้ที่มีร่างกายกำยำสุดเสียวจริงๆใช่ไหม สิ่งหนึ่งที่เจนพอตเตอร์ถูกกล่าวหามาตลอดก็คือ ตัวละครของเธอถูกเปรียบเทียบว่าถูกถอดแบบมาจากเบลเกินไปทั้งชุดทั้งสีผม แต่ทว่านิสัยของเธอแตกต่างจากเบลสิ้นเชิง เธอจะมีความคล้ายกับราพันเซลมากกว่า ไม่ว่าการที่เธอชอบงานศิลปะ มีความซุ่มซ่าม มีอารมณ์ขัน แต่เธอก็ยังแอบมีความเป็นผู้หญิงในเมืองบ้าง เพราะก็มีบางช่วงที่เธอก็ปรับตัวเข้ากับป่าไม่ได้เลย ในช่วงที่เราเห็นว่าเจนเริ่มเปิดรับวิถีสัตว์ป่า เพราะเธอเริ่มรักทาสาน เป็นช่วงที่เราได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของตัวละครนี้ เธอสามารถทำให้ทาซานยอมรับมนุษย์ และเธอเองก็ยอมเปิดใจโอบรับวิถีคนป่าของทาซาน และในช่วงนี้แหละที่เป็นช่วงที่เผยความเซ็กซี่ของเธอ เพราะเสื้อผ้าที่เธอใส่คือเสียวจริงๆ เธอใส่แค่เสื้อกล้ามบางๆ โชว์ต้นแขนของเธอ บอกเลยว่านอกจากจะเป็นชุดที่แสดงถึงการเปิดใจของเจนแล้วยังเป็นชุดที่ส่งให้เธอมีความเซ็กซี่มากขึ้นจริงๆ ดูเป็นผู้หญิงที่พร้อมลุย แต่แฝงด้วย sex appeal ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจน
Tarzan! Oh, I was so afraid that you wouldn't come in time. The boat's arrived. The boat that's come to take us home to England.
อันดับที่ สิบสอง ทิงเกอร์เบล จากปีเตอร์แพน นางฟ้าตัวน้อยคู่หูของปีเตอร์แพนที่สามารถใช้ผงละอองวิเศษของเธอทำให้ใครก็ได้บินได้ หากพวกเขามีความเชื่อ จุดเด่นของทิงก็คือความมีนิสัยขี้หัวร้อนของเธอ และเวลาที่เธอโกรธ เธอก็จะตัวสีแดงขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยความที่เป็นคู่หูกับปีเตอร์แพนมานาน เธอเลยมีความหึงหวงปีเตอร์แพนที่สุด เช่นเวลาที่เธอเห็นเขาใช้เวลาอยู่กับเวนดี้ แม้นิสัยเธอจะดูไม่น่าคบ และดูไร้เสน่ห์ใช่ไหม แต่การตีความภาพลักษณ์ของทิงเกอร์เบลที่มีหลายเวอร์ชัน ดิสนีย์เลือกตีความทิงเกอร์เบลให้ออกมาเป็นรูปร่างคน และออกแบบตัวละครนี้ให้เป็นผู้หญิงที่มีหุ่นเซ็กซี่จริงๆ ดูจากรูปร่างทรงนาฬิกาทรายของเธอสิ ทั้งแน่น ทั้งมีความโค้งเว้า และสะโพกคือเด่นมาก ไหนจะผมบลอนด์ตาฟ้าอีก ที่สำคัญชุดของเธอก็ถูกออกแบบมาอย่างสั้นทั้งรัด แถมน้อยชิ้นขนาดนี้ ลองคิดขำๆนะครับว่าคนออกแบบที่ตามข้อมูลคือผู้ชายกำลังมีอารมณ์แบบไหนนะ ถึงได้ออกแบบนางฟ้าตัวน้อยออกมาได้ยั่วเพศขนาดนี้
It's that Wendy who's to blame. Mister
อันดับที่ สิบเอ็ด Kim Possible จากซีรีส์ Kim Possible มีใครยังจำสายลับสาวจากซีรีส์ Kim Possible ได้บ้าง เธอเป็นนักเรียนม.ปลายที่มีงานอดิเรกคือการไปกอบกู้โลกจากวายร้ายต่างๆทั่วโลก ด้วยทักษะเชียร์ลีดเดอร์อันเกินมนุษย์มนาของเธอ เธอจึงใช้มันกู้โลกนับครั้งไม่ถ้วน แน่นอนว่าในฐานะนักสู้ สิ่งที่เธอมีก็คือความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวและความมั่นใจ และต้องมองทุกอย่างในแง่บวกและมีความหวัง ซึ่งบางครั้งทำให้เธอคลั่งกับการที่จะต้องทำให้สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ในเรื่องการออกแบบตัวละคร ปฏิเสธไม่ได้ว่าสาวผมแดงคนนี้ถูกออกแบบมาได้สวยจริงๆ เพราะรูปร่างของเธอทั้งฟิต เอวนี่ก็เล็กเหมือนไม่มีลำไส้ ชุดสายลับที่โชว์หน้าท้องของเธอเนี่ยก็ส่งให้ลุคหลักโดยรวมของเธอเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ เป็นสายลับสาวที่เซ็กซี่ ยิ่งบวกร่วมกับนิสัยความเด็ดเดี่ยว และเก่งเรื่องต่อสู้แล้ว ยิ่งส่งผลให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากขึ้นเลยทีเดียว
Guess what? I don't want it.
It's on you? What, like stock?
Hello? It's not a nose ring.
อันดับที่สิบ นานี่จาก Lilo and Stitch เธอเป็นพี่สาวของลีโล หลังจากที่พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน นานี่ได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้ปกครองตามกฎหมาย เธอจึงเป็นทั้งพี่สาวและผู้ปกครอง และที่สำคัญ เธอกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องทำงานหาเลี้ยงน้องสาวของเธอ ที่ซึ่งพวกเธอทั้งสองคนก็มักจะมีปัญหากันอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากนานี่ไม่สามารถใช้เวลาการเป็นพี่สาวให้ลีโลได้อย่างเต็มที่ เพราะเธอต้องทำงานตลอด หลายคนคงคิดว่าเทียนาเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตที่สุดในดิสนีย์ใช่ไหม แต่ถ้ามาเจอกับนานี่เทียนาอาจจะแทบเทียบไม่ติดเลย เพราะนานี่ต้องแบกรับทั้งความกดดันทางการเงิน เป็นพี่สาว เป็นผู้ปกครอง เธอจึงเป็นผู้หญิงที่มีความตั้งใจและสู้ชีวิต พอพูดถึงการออกแบบตัวละคร บอกได้เลยว่านานี่ถูกออกแบบมาอย่างเซ็กซี่จริงๆ รูปร่างของเธอเป็นรูปร่างที่แน่นและฟิตมาก แม้เธอจะไม่สูงมากก็ตาม แต่สรีระร่างกายของเธอก็ถือว่าอิงตามสรีระของจริงของชาวฮาวาย มันจึงดูไม่การ์ตูนมากเกินไป จึงดูเป็นรูปร่างที่แน่นกำยำ เต็มไม้เต็มมือจริงๆ แถมชุดที่เธอใส่ตลอดทั้งเรื่อง ยังเป็นชุดรัดติ้วโชว์ต้นแขนโชว์ต้นขาที่ได้เข้ามาเสริมสร้างความเซ็กซี่ให้กับตัวละครนี้ได้ดีมากๆ
Sometimes things have to change. And maybe sometimes they're for the better.
อันดับที่ เก้า เจ้าหญิงคีดาจาก Atlantis The Lost Empire เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักร Atlantis ที่มีอายุ แปดพันห้าร้อย ปีหมายถึงอายุของเธอนะ ที่ซึ่งต่อมาเธอได้รับตำแหน่งเป็นราชินีหลังจากที่เธอเสียพ่อไป เธอเป็นคนที่สงสัยเกี่ยวกับอดีตของแอตแลนติสมาก จนยอมให้เธอพาคนนอกเข้ามาโดยหวังว่าพวกเขาจะช่วยเธอค้นพบประวัติศาสตร์ของแอตแลนติส ด้วยความที่เธอถูกฝึกฝนมาเป็นนักรบด้วย เธอจึงมีความดูเข้มแข็ง รุนแรงและก้าวร้าว แต่ปัจจุบันเธอก็มีจิตใจดีขึ้น โดยเฉพาะเธอเริ่มให้ความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ดังนั้นเมื่อเธอเป็นนักรบ การออกแบบตัวละครนี้จึงออกแบบมาให้เธอมีความกำยำแบบผู้หญิง รูปร่างเป็นส่วนทรงของมัดกล้ามเนื้อ ชุดที่เธอสวมใส่ยังช่วยเพิ่มให้ตัวละครนี้มีความเซ็กซี่มาก เพราะเป็นชุดที่เผยต้นแขนด้วยต้นขาที่แน่นของเธอได้ดีมากๆ แถมผมสีขาวที่ตัดกับผิวสีเข้มของเธอ ยังทำให้เธอมีลุคที่น่าสนใจอีกด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมพระเอกอย่างมาโลถึงได้ตกหลุมรักเจ้าหญิงคนนี้
Welcome to the city of Atlantis. Come, you must speak with my father now.
อันดับที่ แปด เฮเลนพาร์จาก The Incredibles เฮเลนพาร์หรือเป็นที่รู้จักใน Elastic Girl เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม The Incredibles เป็นทั้งภรรยาและเป็นคุณแม่ พลังพิเศษในฐานะซูเปอร์ฮีโร่ของเธอก็คือ ร่างกายเธอสามารถมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้เธอสามารถยืดหรือหด หรือดัดแปลงร่างกายได้ตามสบายใจ แต่ในฐานะคุณแม่และภรรยา เธอเองก็มีหน้าที่ต้องทำให้ครอบครัวสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ ที่สำคัญ เธอต้องพยายามห้ามให้คนนอกรู้ว่าครอบครัวของเธอเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วย อีกหนึ่งหญิงแกร่งของพิกซ่าที่ต้องคอยปกป้องโลก และต้องคอยดูแลครอบครัวในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์แม่ที่สุดยอดจริงๆเลย แต่สิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้ติดเข้าลำดับนี้ก็คงเป็นการออกแบบตัวละครของเธอ จุดเด่นก็คือรูปร่างของเธอ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าคือตำแหน่งสะโพกของเธอที่ใหญ่มาก ทำให้เวลาตัวละครนี้สวมใส่ชุดฮีโร่ที่รัดเข้ากับรูปร่างเธอ บั้นท้ายและต้นขาของเธอจะเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจมากๆ มันส่งผลให้ sex appeal ที่มีบนตัวเธอแผ่ซ่ายออกมาแรงมากๆ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครเนี้ยรูปร่างแบบนี้แหละที่ช่วยกระตุ้นการแข็งตัวให้กับคนดูได้เลยทีเดียว
How could I betray the perfect woman?
Oh, you're referring to me now?
Wh- where are the kids?
อันดับที่ เจ็ด ariel จาก The Little Mermaid เจ้าหญิงเงือกน้อยผู้อยากมีชีวิตแบบมนุษย์จนต่อมาได้ไปตกหลุมรักเจ้าชาย จึงทำให้เธอต้องยอมแลกหางของเธอไปเป็นขามนุษย์ สิ่งที่ทำให้ ariel เป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่ นอกจากจะเป็นการที่เธอโชว์เนื้อหนังมังสามากที่สุดในร่างนางเงือกแล้ว แต่สิ่งหลักๆที่ทำให้เธอดูฮอตและเซ็กซี่ก็คือใบหน้าของเธอ เป็นผู้หญิงที่มีดวงตาสีฟ้ากลมโต หน้ารูปไข่ ปากแดงจี๊ด ผมเองก็แดงตัดกับสีน้ำทะเล การออกแบบใบหน้าของตัวละครนี้ นอกจากจะแฝงความเป็นเด็กความขี้เล่นที่สอดคล้องกับคาแรคเตอร์เธอแล้ว ใบหน้าแบบนี้บางมุมก็ยังมีแรงดึงดูดทางเพศจริงๆด้วย ที่บางมุมผมก็รู้สึกว่าหน้าของ ariel ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มี sex appeal สูงๆมากๆเลย ส่วน ariel เวอร์ชัน Live Action ผมจะไม่พูดถึงนะครับ
This is all so, so sudden.
อันดับที่ หก Mirage จาก The Incredibles เธอเป็นตัวร้ายรอง เป็นผู้ช่วยของซินโดรมในการคอยหลอกเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ แต่สุดท้ายเธอก็ถูกหักหลังโดยซินโดรมซะงั้น และก็ได้เปลี่ยนใจมาช่วยเหล่าฮีโร่ เธอเป็นผู้หญิงที่ร้ายเงียบ มีความสามารถในการวางแผนและคำนวณความน่าจะเป็นไปได้ต่างๆ ต่อแผนการของเธอ เธอชื่นชมซินโดรมในฐานะที่เขาเป็นผู้นำเธอ และคิดว่าเขารักเธอ เธอจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือซินโดรม เธอยอมแม้แต่เอาตัวเข้าไปหว่านเสน่ห์ มิสเตอร์ Incredible เพื่อหลอกให้เขาตายใจ และมาติดกับดักของเธอ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังมีศักดิ์ศรีที่สุดท้าย เธอก็ตัดสินใจยอมหักหลังซินโดรมในที่สุด สิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้เซ็กซี่ นอกจากใบหน้าเธอที่ดูก็เย้ายวนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เซ็กซี่ก็คือคาแรคเตอร์ของเธอ ที่มีความเป็นผู้หญิงร้ายๆ ซับซ้อน คอยวางแผนปั่นหัวผู้คนคาดเดาได้ยาก ที่ทำให้เราฟันธงได้ยากว่าที่ผ่านมาเธอรักซินโดรมหรือรักมิสเตอร์อินครดิเบิลกันแน่ มันยิ่งทำให้ตัวละครนี้ดูร้าย ดูซับซ้อน ดูเซ็กซี่มากขึ้นด้วย
He won't be dining with us tonight. He hopes you'll understand.
Of course.
อันดับที่ ห้า Elsa จาก Frozen ราชินีแห่งแอเรนเดลผู้ที่เกิดมาพร้อมพลังน้ำแข็งแต่กลับไม่สามารถควบคุมมันได้ เธอจึงถูกขังอยู่ในปราสาท รอเพียงวันที่จะสถาปนาเป็นราชินี ใครจะไปคิดล่ะว่าตัวละครนี้จะมีโหมดความแซ่บได้ เพราะในช่วงแรกของหนัง เราเห็นตัวละครนี้เป็นเพียงผู้หญิงเงียบๆคนหนึ่งที่ดูเรียบร้อยสุขุม แต่พอทันทีที่เธอหนีออกจากปราสาทและปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของเธอ แบบแม่เจ้าเธอแซ่บมากไม่ว่าจะเป็นเมคอัพสีม่วงบนตาของเธอ อายแชโดว์สีม่วงฉ่ำ ไหนจะชุดรัดรูปสีฟ้าของเธอ ที่แสดงถึงออร่าความเป็นแม่สุดๆ บอกได้เลยว่าเอลซ่าชุดสีฟ้าเป็นชุดที่ทำให้เธอมีแรงดึงดูดทางเพศสูงมาก แม้แต่อย่างนั้น เธอก็ยังมีความเงียบสุขุมดังเดิม แต่มันก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมว่า ถ้า character นี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นผู้หญิงแรดตั้งแต่แรก แล้วการที่เธอเลือกเสกชุดแบบนี้มา มันก็อาจจะแฝงเป็นนัยยะว่าลึกๆแล้ว เอลซ่าก็อาจจะมีโหมดความแซ่บความแรดซ่อนอยู่ก็เป็นได้ใช่ไหม เพราะดูชุดที่เธอเลือกสิทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสอง
Cold never bothered me anyway.
อันดับที่สี่ เมการาจากเฮอร์คิวลิส เธอเป็นลูกสมุนรับใช้เฮดีสอย่างไม่เต็มใจ เนื่องจากเธอติดหนี้บุญคุณบางอย่างกับเฮดีส จนกระทั่งเธอเจอกับเฮอร์คิวลิสที่ได้มาช่วยให้เธอมีความหวังเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าถ้าพูดถึง character ที่มีความยั่วยวนความร้าย เมการาคือหนึ่งในตัวละครเหล่านั้น เพราะเธอถูกส่งมาให้หลอกเฮอร์คิวลิสให้มาติดกับแผนการของเฮดีสทำให้เวลาที่เราได้เห็นเธออ่อยเฮอร์คิวลิส เราได้เห็นความแพรวๆ การใช้มารยาของเธออย่างชัดเจน และมันก็ช่วยส่งให้เธอดูเป็นตัวละครที่มีความเซ็กซี่ในแง่ของ charisma ในแง่ของ character และมี sex appeal สูงจริงๆ ใบหน้าของเธอถูกออกแบบมาได้เหมาะแก่การเป็นผู้หญิงที่ชั่วร้ายมาก อายแชโดว์สีม่วง ลิปสีแดงเลือดหมู คิ้วเข้ม ยาวสลวย แถมชุดที่เธอใส่ก็โชว์ร่องอกยั่วๆ ดังนั้นอันดับต้นๆของการจัดอันดับนี้ต้องยกให้ตัวละครเมการาไปเลย
At least out loud, I won't say I'm in.
อันดับที่สาม แจสมิน จากอลาดิน เจ้าหญิงหัวกบฏผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตของเธออยู่นอกกรอบของราชวัง เธอจึงถูกห้ามออกไปจากกำแพงราชวัง และถูกบังคับให้ต้องทำตามกฎทุกอย่าง ทำให้เธอต้องการใช้ชีวิตที่มีอิสระในการตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง ใบหน้าจัสมินเป็นใบหน้าที่สวยมาก คิ้วดกดำ แล้วก็ดำยาวด้วย ผิวสีแทนที่เมื่อใส่กับชุดสีเขียวโทนสว่างแล้ว ช่วยขับผิวเธอให้มีออร่าจริงๆ ทำให้เธอไม่ถูกกลืนไปกับฉากทะเลทราย และก็แน่นอนว่าหลายชุดที่เธอใส่ มักจะเป็นชุดที่มีความเซ็กซี่มาก โชว์ผิวพรรณหลายส่วน เนื่องจาก location อยู่แถบทะเลทรายใช่ไหมครับ ที่ร้อนมากๆ ทำให้หลายชุดของเธอเป็นชุดที่ส่งให้เธอมีความเซ็กซี่มากจริงๆ และเราคงไม่ลืมฉากที่เธอใส่ชุดสีแดง เป็นช่วงที่เธอเผย character ความสามารถในการยั่วยวนของเธอ ซึ่งเธอได้ใช้มารยาของเธอน่ะ ทำให้จาฟาเขวไปพักหนึ่งเลย บอกเลยว่าพอเห็นฉากนี้ พอได้เห็นว่าเธอสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ ดีกรีความเป็นผู้หญิงที่เร่าร้อนของเธอพุ่งกระฉูดขึ้นมาอย่างสูงเลยทีเดียวครับ เธอจึงถือว่าเป็นผู้หญิงอีกคนที่มีความเซ็กซี่และมีเซ็ก appeal สูงมากๆ
And your beard is so twisted.
อันดับที่สอง เอสเมรันดา จาก The Hunchback of Notre Dame เธอเป็นหญิงสาวชาวโรมานีที่อาศัยอยู่ใต้ดินของกรุงปารีส เธอทำงานเป็นนักแสดงเพื่อความบันเทิง ทั้งบนท้องถนนแล้วก็งานเทศกาลต่างๆ เธอมีมนุษยธรรมต่อผู้อื่นอย่างมากๆ ซึ่งผลักดันให้เธอปกป้องควาซิโมโด ผู้ที่ถูกกดขี่เนื่องจากมีรูปร่างผิดปกติ เอสเมรันดาเป็นนางเอกดิสนีย์ที่สวยที่สุดเลย เธอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ถ้าเทียบกับนางเอกดิสนีย์คนอื่นๆ แถมเธอยังเป็นนางเอกยิปซีเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ของดิสนีย์อีกด้วย ตัวละครนี้มีผิวสีเข้มงดงามจริงๆ มีผมหยักโศกยาวสีดำขลับ ดวงตาสีเขียวดุจมรกต เสน่ห์ของเธอก็คือ สายตาของเธอเวลาที่เธอมอง มันดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลที่น่าลึกลับและน่าค้นหาดี ความสวยที่เต็มไปด้วยเซ็กอ p พีลของเธอน่ะยังทำให้ตัวละครที่เป็นตัวร้ายอ่ะหลงไหลเธอถึงขนาดต้องการครอบครองเธออย่างมาก และต้องการฆ่าเธออย่างมากในเวลาเดียวกัน จนถึงขนาดเผาเมืองปารีสเพื่อพยายามจะจับตัวเธอมาฆ่าทีเดียว แม้ costume ของเอสเมรันดาจะไม่เซ็กซี่เท่ากับอันดับก่อนหน้านี้ แต่ในเรื่องของ character นิสัยตัวละคร และใบหน้าตัวละคร ผมคิดว่าเธอเซ็กซี่มากกว่าตัวละครก่อนหน้านี้เยอะเลย
Will show you the way. But how? Just remember, when you wear this woven band, you hold the city in your hand.
อันดับที่หนึ่ง Jessica Rabbit จาก Who Framed Roger Rabbit หนึ่งเดียวและคนเดียว ตัวละครการ์ตูนที่อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของดิสนีย์ที่เซ็กซี่ที่สุดก็คือ Jessica Rabbit เธอเป็นนักร้องของคลับแห่งหนึ่ง รวมถึงเป็นคนรักของ Roger Rabbit เธอได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของคดีฆาตกรรมเจ้าของเมืองการ์ตูนที่สามีเธอถูกใส่ร้าย ทำให้เธอต้องเข้ามาพัวพันเพื่อช่วยให้สามีพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ยากจะปฏิเสธเลยว่าการออกแบบตัวละครของเธอ ผู้ออกแบบรังสรรค์ออกมาเพื่อตอบสนองความใคร่ของผู้ชายจริงๆ เพราะดูจากการดีไซน์ใบหน้าของเธอ ตาเปิดครึ่งหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครที่ลึกลับ น่าสงสัย ริมฝีปากแดงอวบอิ่มดุจฉีดฟิลเลอร์ รูปร่างหุ่นทรงนาฬิกาทราย สะโพกเน้นๆ เอวเล็กดุจหนึ่งกำมือ ชุดที่เผยให้เห็นร่องอกที่เห็นแบบชัดเจนมากๆ แล้วว้าวมากๆ แค่นี้ก็เป็นตัวละครที่ต้องยกให้ว่าเซ็กซี่ที่สุดจากดิสนีย์แล้ว แถมคาแรคเตอร์เธอก็ยังส่งเสริมภาพลักษณ์แบบนั้นจริงๆ การเดินส่ายสะโพก น้ำเสียงโทนต่ำเหมือนนักแสดง เก้าสิบ สมัยก่อน แต่แม้เธอจะดูแบบนั้นดูเหมือนเป็นผู้หญิงสำส่อน ดูเหมือนเป็นผู้หญิงกลางคืน แต่เธอก็เป็นตัวการ์ตูนที่รักและซื่อสัตย์กับสามีมาก และเป็นตัวละครที่มีคุณธรรมมากพอที่จะไม่ยั่วยวนผู้ชายไปทั่ว แบบที่หลายคนนึกจากภาพลักษณ์ของเธอ
Bye, Eddie. My offer stands firm. Think about it.
และนั่นก็คือการจัดอันดับ สิบสี่ ตัวละครผู้หญิงของดิสนีย์ที่มีความเซ็กซี่ที่สุด คุณผู้ชมคิดว่าตัวละครคนไหนที่ เห็นแล้ว อาจจะ จูแข็งขึ้นมา สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าหากมีเพิ่ม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ